สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Kimkung นะคะ เออ วันนี้นะคะเลิกษ์งามยามดีเรามารีวิว skin ที่เราสุ่มได้กันค่ะทุกคนคะก็คือ skin ไฮบาระไอนะคะ นี่ก็คือการเล่นรีวิว skin ที่คิมจะมาเล่นรีวิว skin ใน rank นะคะเออพร้อมเครื่องประดับสุดสวยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนที่มาเล่นด้วยกันนะคะ คุณมิโกะนั่นเองค่ะ เออ งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันนะคะว่าเป็นยังไง เออเดี๋ยวรอโหลดเข้า map ก่อนสักประเดี๋ยวนะไม่นานเท่าไหร่นะคะ ไม่นานหรอกไม่นานแกไม่นานมากหรอกไม่นานไม่นานไม่นาน มันไม่นานเท่าไหร่ ไม่นานไม่นานเลย ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ เออ ไม่นาน ไม่นาน โอเค ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จแล้ว ไม่นานเลย จะเสร็จแล้วยังอ่ะ ก็รอไปนะคะจนกว่าเออ หน้าจอแตกเลยสิคะโอ้เนี่ยเอ้ยแม่แตกละโอเคค่ะ โหลดเข้ามากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ map โบสสีชาตินะคะ เออไฮบาระก็จะวิ่งไปที่ตรงเครื่องปั่นตรงนี้นะคะ ดูเครื่องประดับก็สุดสวยมากซึ่ง เครื่องประดับมันชื่อเครื่องประดับอะไรวะ ลืมชื่อเดี๋ยวนะ ดอกอะไรสักอย่างนี่แหละอะอ๋ออุ๊ย เสียงหัวใจขึ้นตรงนี้แก เฮ้ยได้ยินเสียงกระจก เอ้ยนานมาแล้วโอ้อ้าวมันยังไม่ได้ตีเลยแล้วกดน้ำหอมทำเพื่ออะไรคะนะ ไม่เข้าใจจริง ๆ เลย โอ้ยเสียน้ำหอมฟรีแล้วหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ เล่นน้ำหอมเราต้องใจเย็นทุกครั้งนะคะ เพราะไม่งั้นวายตีไม่โดน เพราะไม่งั้นนะคะจะเกิดการเสียน้ำหอมฟรีนะคะ เออจังหวะนี้ก็คือคิมได้เป็นไม้แรกนะคะ ก็ทำหน้าที่จุกยาวไปนะคะ เออ ก็คือ hunter คือตีไม่โดนนะบอกเลย ตอนนี้นะคะเดี๋ยวคิมจะวิ่งไปไม้ตรงนี้ พับไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพับ เออ พับเลยนะคะ แล้วก็ hunter พังไม้เรียบร้อยก็พี่คิมส่งข้อความให้เพื่อนแล้วก็ อ๋ออีห่ากระจกโอ้ยสะดุ้งเลยแกกดน้ำหอมไม่ติดอะคือแบบกระจกมาจากไหนไม่ทันได้มองแล้วน้ำหอมก็กดไม่ติดด้วยอ๋อให้เศร้าเลยอะก็ขอโทษเพื่อนไปก่อนนะคะที่เสียแผลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือลากมาจูกันตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่า hunter มันยืนนิ่งๆ มันยืนนิ่งๆ แปลกๆนะใช่ไหม hunter มันยืนนิ่งๆ แปลกๆนะมันอ่ะฉันเห็นแวบๆเลยมันเห็นแวบๆเออใช่เลยค่ะ มันคือหมามันเอาหมามาค่ะ เออ มันเอาหมามาค่ะแกฉันโดนหมาขอบแล้วหนึ่งนะคะพอสอก็วิ่งวิ่งเข้าจุดจูก่อนโอ้ยโอ้กระจกว้ายกระจกไกลไปนะคะ เออว้ายตายแน่รอบนี้ตายแน่ตายแน่อะตีลมคมกิบก็จะอ่ะโอเค รอบนี้โดนนะคะ ก็ตุยก่อนนะคะ ไปนั่งเก้าอี้แบบสวยๆนะคะสวยๆเออ โอเคค่ะ จูให้สองเครื่องนะคะอ่ะนั่งเก้าอี้สวยๆไปเลยนะคะ เออ โอ้ยทุกคนตั้งใจถอดรหัสไม่ต้องรีบมาช่วยเราก็ได้ เราอะทำหน้าที่ไหปลาได้ดีที่สุดแล้ว เราทำหน้าที่น้ำหอมดีที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องรีบมาช่วยเราก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าจะให้ดีก็อย่าขายเฟสนะคะหรือเปล่า เออดูเหมือนนักบวชหญิงจะเข้ามาช่วยนะคะอุ้ยคนนี้ฉันเป็นคนดีอะไรปานนั้นโอเคค่ะปุล่าสลับ skill เรียบร้อยแล้วโอ้อุ้ยอุ้ยรักเลยอะ lover อุ้ยทำไมหน้าจอมันกระตุกเล็กๆน้อยๆวันเนี้ยเออไม่เป็นไรแกมันไม่ใช่อุปสรรคเว้ยตอนนี้เราก็คือวิ่งไปโดยมีนักบวชหญิงตาม cover ตูดให้อยู่เหมือนว่า hunter เนี่ยมันตามอยู่ไหมวะ แกเนี่ยเออมันไม่ได้ตามแล้วเนี่ยมันหาไม่เจอแน่เลยหรือไม่ก็มันก็ไปไล่ลูก้าหรือเปล่าวะลูก้าปั่นอยู่ตรงนั้นไหมอะ ลูก้าหรือคุณมิโกะที่เล่นหมอคะปั่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้ใครแต่ว่าเสียงหัวใจขึ้นอีกแล้วต้องต้องแอบต้องแอบต้องแอบอ๋อลูก้านี่เองโอเคลูก้าจุกอยู่โอเคนักบวชหญิงคะเรามาหาจีฮิวหมอหมอกันดีกว่านะคะเออตามมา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 เออฮิวตรงนี้แหละค่ะฮิวฮิวฮิวเอ้ยแอบแซบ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 อ๋อเออค่ะคือคิมจะบอกว่าคิมจะไม่พูดรายละเอียด skin กับเครื่องประดับมากนะคะทุกคนก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะเพราะคิมก็แบบไม่อยากจะพูดอะขี้เกียจเลยอะ <laughs> แล้วคือแบบคลิปนี้ก็ค่อนข้างดองไม่อยู่ประมาณนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ว่างอะแกคือแบบอืมงานก็มีส่งเปล่าหรอกแล้วก็อีกอีกเหตุผลหนึ่งคือคิมคิมติดเกนชินคือพักนี้เล่นเกนชินบ่อยมากค่ะกะว่าจะแบบดองไอ ไอเม็ดเปิดกาชาแกว้าไอกระจกชิบหายแล้วยังพูดไม่จบเลยอะมาจากไหนวะเนี่ยเออกันขอพูดต่อแล้วกันว่าจะดองไอเม็ดที่เปิดกาชาแกไว้เปิดปู่จงลี่อะเอออยากได้มากเดี๋ยวคิมจะมาถ่ายคลิปเปิดกาชาเกนชินให้ดูนะคะคือไม่รู้ว่าคนอยากดูไหมแต่กูจะถ่ายแค่นั้นแหละเอองั้นก็ขอเอ้า ยังไม่ทันได้ปั่นเลยอะโอ๊ย แกแมรี่มาไล่ฉันอีกแล้วนางนี่มันหลายใจอะมันหลายใจมากเลยมันไม่ควรไม่ควรมาไล่ฉันไม่ควรไปไล่ลูก้าต่อนะเอาที่จริง <laughs> โอเคค่ะคิมว่าเออคิมจะเปิดเครื่องใหม่ตรงนี้นะคะก็ปั่นยาวไปยาวไปค่ะ อุ๊ยปั่นหนึ่งได้ตรงนี้แล้วส่วนเพื่อนตรงนั้นเขาปั่นได้เจ็ดสิบแล้วก็ฉะนั้นเราไป standard หน้าประตูกันดีกว่าแกเพราะว่าแบบเพื่อนเขาเตรียมเครื่องแล้วชิปปะงั้นเราก็ไปหน้าประตูกันอย่าให้เสียนะคะก็วิ่งไปเลยค่ะตอนนี้นะแบบแมรี่น่าจะไล่ลูก้าอยู่เออเห็นไหมนักบวชหญิงเตรียมเครื่องแล้วโอเค ก็น่าจะไล่ลูก้าอยู่นั่นแหละค่ะอ้าวลูก้าอยู่นี่เหรอ เอ้าลูก้าอยู่นี่แมรี่มันทำอะไรวะ แมรี่มันทำอะไรอะจุดเลยเออโอเคจุดละแมรี่มันทำอะไรอะไหนดูสิมันยืนนิ่งมันนิ่งทำอะไรอ่ะนักบวชหญิงก็อยู่นี่หรอ แล้ว แล้วเพื่อนกูล่ะเพื่อนกูอยู่ไหนวะ เมโกะอยู่ไหนเลิกเอออยู่นี่นะคะ อันนี้ก็คือมาชุมนุมกันรอลูก้าเปิดประตูนะคะแกว้ายไอ้ชิบหาย teleport teleport กัน teleport โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสะดุ้งสะดุ้งเอาเอาตีไม่โดนวายตีไม่โดนค่ะ เออ ออกประตูได้แล้วค่ะ เออ คนสวยออกพร้อมผู้ชายนะคะรักเลยเลยเวอร์นะคะ เออ จริงจับมากค่ะ พอสอไหนขอดูหน่อยสิ อ้าว นักบวชหญิงตุเย่หล่อแล้วเพื่อนกูล่ะ โอเค เพื่อนกูจุกอยู่นะคะ ไหนดูซิเป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อ วายตายแล้ว โอเค คิมว่าเกมนี้น่าจะรอดสามรอดสามหรือเสมอวะ น่าจะรอดสามแหละนะคะ เออ เออ มันต้องรอดสามให้ได้สิครับเพราะกูเชื่อมั่นในเพื่อนกูค่ะ เออ ก็คือตอนนี้เนี่ยรูมิโกะอยู่ไหนวะเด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 ะอ่า เก๋นั่งอยู่ตรงนี้ แมรี่จะเปิดกระจกไปตรงนี้อุ้ยให้เปิดกระจกไม่โดนค่ะ เออ มิโกะก็ต้องมาทำการเปิดประตูใหม่นะคะ ก็น่าจะออกได้แหละ เพราะฉะนั้นคิมขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้คิมเป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ แล้วคลิปรีวิว skin เอ่อ ช่างแต่งศพชื่อ skin อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วโอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวคิมจะทยอยถ่ายที่หลังนะคะ ก็แบบ อืม ก็ขอตัวไปเล่นเกนชินก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ฝันดีไอเต้าบ้าจูบูจูบูนะคะ รักค่ะ จุ๊บจุ๊บ